29 ธันวาคมนะคะ ลูกชายหายป่วยแล้วลุกขึ้นมาดีด แล้วก็มาเต้นมาร้องเพลงเล่นกีตาร์นะคะ วันนี้ก็เลยว่าเราไม่ได้ออกไปข้างนอกอากาศหนาว วันนี้จะทำขนมเอแคร์ เริ่มด้วยกันนะคะ ใส่น้ำในหม้อนะคะ ตั้งน้ำ125 กรัมค่ะ เตรียมเนยค่ะสูตรเก่าและดั้งเดิม เตรียมเนย 125 กรัมนะคะ เพลินแอนมีเนยแบบนี้เป็นเนยแข็ง 125 กรัม ก็มีทั้งหมด 8 ก้อน แกะออกมาแล้วไปใส่ในน้ำตอนขณะที่กำลังเดือดนะคะ ใส่ลงไปจนครบแล้วก็เคี่ยวคนผสมนะคะ ค่ะใส่ไปเลยครับ ค่อยๆใส่ทีละอันนะครับ125 กรัม น้ำก็ 125 กรัม ใส่ไปแล้วก็รอเนยละลาย แล้วก็ทำการเตรียมคนผสมให้เนยและน้ำเข้ากันจะเป็นน้ำเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ก็ใช้เวลา ใช่วันนี้นะคะ วันนี้วันที่ 9 นะคะ ป่วยทั้งหมด 7 วันนะคะ วันนี้ก็ช่วยทำขนมนะคะ ปิดเทอม1อาทิตย์ ตั้งใจจะไปเล่นหิมะเผอิญหมอบอกว่าโหยังไม่หายดีแล้วก็อาการอย่าเพิ่งไปเลย ก็เลยต้องยกเลิกหิมะในช่วงเดือนมกราคมที่จะไปอีก2วันนี้ไปฉลองส่งท้ายปีเก่า พร้อมเล่นสกีอดไปค่ะ เฝ้าบ้าน1อาทิตย์ก็โอเคไม่เป็นไร ทำขนมก็แล้วกัน โอเค คนนะคะ ใส่ครบหรือยังครับ คนผสมนะคะ จนเข้ากันก่อน คนต่อให้หน่อยครับจนเข้ากันนะคะ ก็จะใส่แป้งสาลีจำนวน 125 กรัม เพอเอิญอันนี้ใกล้จะหมดแล้ว แอนก็วัดมาแล้วนะ ได้ 125 กรัมนะคะ แล้วก็ตัวนี้วานิลานะคะ เป็นผงกลิ่นวานิลา 1/4 ช้อนชา ตามด้วยผงฟูนะคะ อันนี้ครึ่งช้อนชานะคะ อันนี้เรียกว่าริเวอร์นะคะ ใส่ลงไปครึ่งช้อนชา 125 กรัม แป้งสาลี แล้วก็กลิ่นวานิลา 1/4 ช้อนชา ใส่คนผสม แล้วก็คนจะเข้ากันนะคะครับ 125 กรัมแป้งสาลีคนเลยครับ ขลุกขลักนิดนึงนะคะ ระวังเตานะครับ ร้อนไหม <laughs> ร้อนไหมลูก คนผสมนะครับ นี่ เดี๋ยวคนผสมมือเดียวไม่ถนัด เดี๋ยวจะใส่วานิลานะคะ แล้วก็ตัวผงฟูลงไป แล้วก็คนผสมต่อครับ ครึ่งช้อนชาไปเลยครับ นะคะ 1/4 เรากะเอาละกันโอเคคนผสมต่อจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วถึงปิดไฟนะคะ อันนี้เราเปิดไฟปานกลางเราก็คนผสมไปแล้วก็ปิดไฟนะคะ เนื่องจากว่ามือเดียวไม่ถนัดก็เลยวางโทรศัพท์ไป คนผสมจนจะเป็นเนื้อเดียวกัน ให้เป็นก้อนเนื้อสวยนะคะแอนจะคนต่อไปเรื่อยๆนะคะ นี้หลังจากคนผสมเสร็จก็จะเป็นเนื้อก้อนแบบนี้นะคะแล้วเราทำการใส่ไข่ไก่ลงไปหลังจากที่แป้งเย็นแล้ว 3 ฟองแล้วใช้เครื่องตีนะคะ ตีจนเนื้อนวลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาทำการตักหยอดเพื่อนำเข้าเตาอบค่ะ ไข่ไก่ 3 ฟองนะคะ เดี๋ยวจะนำลงไปผสมแล้วก็ตีกับ ตัวแป้ง อุปกรณ์พร้อม นี่ค่ะที่ตีไข่นะคะเราจะใส่ไข่ทีละฟองนะคะ ตีไปแล้วก็ใส่ไปทีละฟองทีละฟองนะคะ เดี๋ยวให้ลูกชายช่วยนะคะ แต่ว่าไม่ถนัด โอเค จัดการเลยครับตีเลย โอ้ยหมุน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 จะใส่ทีละฟองนะคะไข่นะคะหนึ่งฟองใส่ไปแล้วเดี๋ยวใส่ต่อไปที่สองใบที่สองตีต่อค่ะ โอ้ยลูกสมุน เอ้ยดีๆลูกตีนวลๆลูก เล่นไปด้วยนะไฟใบที่สามนะคะมือเดียวไม่ถนัดเอาไข่ตกอีกเอา นี่ค่ะทำการตีต่อนะคะเดี๋ยวขอช่วยลูกชายก่อนนะคะเพราะว่าจะเริ่มเละเทะแล้วค่ะ เริ่มเนียนแล้วนะคะ ทำอะไรเอ่ย เนียนขนาดนี้ ทำกับลูกชายก็มักจะป่วนๆยุ่งๆนิดนึงไม่สะดวกนะอันนี้ก็วางถาดแล้วก็ใส่ตัวกระดาษไขลงไปนะคะเพราะเราจะทำการปั้นตัวเอแคลร์แต่แอนจะไม่ใช้อุปกรณ์ที่เป็นตัวหยอดบีบครีมลงไปเพื่อทำแบบเมืองไทยนะคะเพราะว่า มีลูกชายคงทำแบบเมือง ต่างแดนที่เขาทำการ ทำเป็นตัวเอแคลร์ทรงยาวใช้ช้อนประกบ ตัดแต่งจัดการเองนะคะเอาแบบสะดวกเพราะว่าวันนี้เรา มีตัวน้อยมาช่วย น่าจะป่วนมากกว่าช่วย <laughs> โอเคค่ะไปชมกันนะคะ หยิบขึ้นมา เดี๋ยวแอนจะใช้ช้อนส้อมนะคะประกบกันแล้วก็ทำเป็นทรงยาวแต่แอนถ่ายทำด้วยมือเดียวไม่ได้เดี๋ยวรอชมนะคะนี่นะคะอาจจะไม่เรียบร้อยเนื่องจากว่าไม่มีตัวครีมบีบนะคะถ้ามีก็ไม่สะดวก ก็เลยใช้แบบตักแล้วก็ทำแนวเรียวยาวไม่ยาวเท่าไหร่ <laughs> ก็ไม่เป็นไรเอาแบบ ในช่วงเวลาเร่งรีบอยู่กับลูกชายเดี๋ยวมันก็จะโตขึ้นเวลาเข้าเตาอบเปิดไฟจำนวน190เซลเซียสนะคะแล้วก็ ใช้เวลาประมาณ20นาทีแต่เตาแอนเนี่ย มันเก่าแล้ว ประสิทธิภาพมันไม่ค่อยดีตอนนี้คือถ้า190องศารับรองไหม้ค่ะแล้วก็ไฟ20นาทีเนี่ยถ้าเปิดไหม้เหมือนกันก็จะตั้งอุณหภูมิตามที่กะกับเตารุ่นเก่านะคะแต่ตามกฎก็คือตามสูตร190 20นาทีแล้วก็คอยเช็คนะคะส่วนไฟนี่ใช้ไฟ บนล่างนะคะใช้ไฟบนล่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะแต่แอนขอ adapt ในส่วนของเตาที่บ้านโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเข้าเตาเสร็จแล้วเดี๋ยวเอามาให้รับชมกันค่ะไปแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวตั้งไฟกะเอาเองเลยโอ้นี่ส่องจากข้างนอกนะคะเริ่มโตแล้วเดี๋ยวตอนเอาออกมาเดี๋ยวให้ดูทีนึงเช็คสิ โอ้โห โอ้โห มันกลองขนาดนี้เลยหรือ ใส่วิปปิ้งครีมจะปั่นต่อเป็นไส้นะ เสร็จแล้วนะคะเอแคลร์ที่ออกจากเตาใหม่ๆนะคะแต่ว่ารอใส่ครีมอันนี้ปั่นครีมไปเรียบร้อยแล้วเตรียมใส่ไส้ตรงกลางแล้วก็ข้างบนก็อาจจะใช้ช็อกโกแลตนะคะ ปาดหน้าอาจจะไม่เรียบร้อยเพราะว่าเป็นงานเร่งรีบนะคะเดี๋ยวรอ เอแคลร์เย็นก็จะเอาครีมใส่ข้างในนะคะใส่ไส้นะคะ เตาอบไม่ดีนะคะมันก็เลยมีการพองตัวน้อยนะคะโอเคค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปคลิปแม่ลูกป่วนครัวค่ะ